สวัสดีครับวันนี้เราจะมาดูดวงชะตาของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักหลังในเดือนเมษายนนี้ในปักหลังนี้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่คุณนั้นจะสุขสมบูรณ์ในทุกๆสิ่งทุกๆอย่างคุณจะมีความเจริญรุ่งเรืองมีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาอย่างที่คุณนั้นไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสทางด้านการเงินที่ดีได้ถึงขนาดนี้เราจะมาเริ่มจากในเรื่องของการงานของชาวลัคนาราศีกันย์ในปักหลังคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานที่ดีมีความสุขสมหวังที่ดีในเรื่องของการงานจะมีลูกน้องคอยให้ความสนับสนุนช่วยเหลือแต่อยากจะบอกว่าช่วงนี้การงานของคุณนั้นในบางสิ่งบางอย่างของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นคุณอาจจะมีความใจร้อนคุณอาจจะมีความด่วนตัดสินใจอะไรที่รวดเร็วและมากเกินไปก็ขอให้คุณนั้นพยายามใจเย็นๆอย่าตัดสินใจอะไรด้วยข้อมูลข่าวสารที่ค่อนข้างที่จะรับรู้มาแค่เล็กๆน้อยๆและรีบตัดสินใจคุณควรจะค่อยๆพินิจพิจารณาอย่างรอบคอบเพราะหากคุณตัดสินใจด้วยอารมณ์ด้วยความรวดเร็วจนเกินไปแล้วการงานของคุณนั้นก็จะมีปัญหาขึ้นได้การงานของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นหากใครก็แล้วแต่ที่ทำงานเกี่ยวกับงานบริการงานความสวยความงามงานทางด้านคำพูดงานทางด้านแฟชั่นหรือแม้กระทั่งงานเกี่ยวกับการค้าขายรวมถึงการเดินทางจะมีโอกาสที่ดีที่จะทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้นประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานได้เป็นอย่างดีช่วงนี้คนรอบข้างหรือลูกน้องคุณนั้นจะช่วยส่งเสริมทำให้การงานของคุณนั้นไหลลื่นมากยิ่งขึ้นเพียงแค่ว่าบางครั้งหรืองานบางส่วนอาจจะไม่ค่อยทันใจคุณก็ขอให้คุณนั้นอย่าพยายามใช้อารมณ์ในการตัดสินใจหรือในการที่จะรีบร้อนต่อว่าใครต่อว่าลูกน้องต่อว่าคนใกล้ชิดซึ่งอาจจะเป็นผลเสียให้กับตัวคุณเองได้แต่ถ้าหากคุณสามารถที่จะควบคุมทุกๆสิ่งทุกๆอย่างด้วยสติด้วยเหตุและผลและคุณมีความเมตตากับคนรอบข้างคนรอบข้างนั้นก็จะช่วยเกื้อหนุนคุณสนับสนุนคุณทำให้คุณประสบความสำเร็จในเรื่องของการงานและคุณมีโอกาสที่จะได้เริ่มต้นงานใหม่ๆโดยไร้ความกังวลอย่างแน่นอนสำหรับในเรื่องของการเงินการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ในช่วงปักหลังในเดือนเมษายนนี้ต้องบอกว่าช่วงนี้จะเป็นจังหวะที่ดีมากๆของชาวราศีกันย์ชาวราศีกันย์มีโอกาสมีงานเสริมที่จะทำให้มีโชคลาภทางด้านการเงินเข้ามาในหลายทิศในหลายรูปแบบในหลายช่องทางเป็นอย่างมากตัวคุณนั้นในช่วงนี้คุณจะมีเสน่ห์ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างมากจะมีสิ่งต่างๆที่จะคอยผลักให้คุณนั้นมีโอกาสได้รับงานใหม่ๆหรือเจอช่องทางทางด้านการเงินใหม่ๆและตัวคุณเองนั้นก็จะสามารถที่จะสร้างเงินกับสิ่งเหล่านั้นหรือโอกาสเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ดังนั้นในช่วงนี้จังหวะการเงินของชาวลัคนาราศีกันย์ คุณมีโอกาสที่จะได้รับทั้งเงินก้อนใหญ่ทั้งเงินของงานเสริม หรืออะไรก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นโชคลาภฟุกๆคุณก็ยังมีโอกาสที่จะได้เช่นเดียวกันดังนั้นในช่วงปักหลังนี้คุณจะมีเงินจับจ่ายใช้สอยมีโอกาสที่จะร่ำรวยกับโปรเจกต์ใหม่ๆมีโอกาสร่ำรวยจากงานใหม่ๆมีโอกาสที่จะมียอดขายปังที่จะทำให้คุณได้เงินได้ทองประสบความสำเร็จได้เป็นอย่างดีถือได้ว่าเป็นช่วงจังหวะที่ดีของชาวลัคนาราศีกันย์ที่พร้อมที่จะสมบูรณ์พูนสุขในเรื่องของการเงินการทอง สำหรับในเรื่องของความรักความรักของชาวลัคนาราศีกันย์สำหรับคนโสดนั้นต้องบอกว่าช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีเสน่ห์มากเป็นที่ต้องการของคนทั่วไปแต่ตัวคุณนั้นก็ค่อนข้างที่จะชอบโปรยเสน่ห์หรือทอดสะพานให้กับคนรอบข้างในช่วงนี้เช่นเดียวกันดังนั้นในช่วงนี้คุณมีโอกาสที่จะได้เจอเจอคนมากมายคุณมีโอกาสที่จะได้ทำความรู้จักกับคนมากมายก็ขอให้คุณนั้นค่อยๆเลือกค่อยๆพิจารณาและตัดสินใจเชื่อได้ว่าคุณจะมีความสุขในช่วงนี้มากเช่นเดียวกันสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วของชาวลัคนาราศีกันย์ช่วงนี้ถือได้ว่าคุณจะจับมือกันไปทำบุญร่วมกันคุณมีโอกาสที่จะได้เข้าวัดเข้าวาไปปฏิบัติธรรมด้วยกันหรือไปท่องเที่ยวด้วยกันหรือสวดมนต์ข้ามปีกับปีใหม่ไทยในช่วงนี้ได้เช่นเดียวกันหลังจากสงกรานต์นี้คู่ของชาวลัคนาราศีกันย์นั้นก็จะยิ่งส่งเสริมบุญบารมีที่ทำกันมาในช่วงที่สงกรานต์ที่ผ่านมาจะส่งผลทำให้คู่ของคุณนั้นมีความเจริญก้าวหน้าในเรื่องของการงานและการเงินได้เป็นอย่างดีและในช่วงนี้ขอให้คุณนั้นพยายามอุทิศส่วนกุศลให้กับบุพการีหรือผู้มีพระคุณของคุณหรือแม้กระทั่งพยายามที่จะทำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวรบุญกุศลเหล่านั้นก็จะสะท้อนกลับมาหาคุณในช่วงนี้ทำให้ชาวลัคนาราศีกันย์นั้น ได้มีโอกาสดีๆได้จับจังหวะดีๆช่วงนี้และคุณนั้นจะประสบความสำเร็จเกิดความมั่นคงในชีวิตมีการเงินการทองและโชคลาภทางด้านการเงินการทอง